สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันว่างนะครับ ว่างก็ได้พระชุดใหม่มานะครับ ก็เลยมาอัดวิดีโอนะครับ มาอัดวิดีโอใน YouTube นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามผมนะครับ ได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ คลิปใหม่ๆเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันนะครับ จะพยายามมาอัดให้ทุกๆวันนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยกับแฟนเนี่ยก็เดินซื้อพระทุกวันนะครับ ไปตามสนามทั่วประเทศนะครับ ตามสนามงานประกวดมั่ง สนามพระ ตามจังหวัดอำเภอใกล้ๆเคียงมั่ง ก็ไปทั่วนะครับ ไปทั่วนะครับ ไปทั่วไปหาพระแท้นะครับ ไปหาพระแท้ราคาเบาๆครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ สายนักสะสมนะครับ สายนักสะสมนะครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับ ทางร้านนะครับ 0612829787 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line ก็ 0612829787 นะครับ เป็นช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ทางร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ยินดีรับเช่าบูชานะครับ รับเช่าบูชา รับเหมาพระนะครับ รับเช่าพระนะครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับ ที่อยากจะปล่อยครับ อยากเปลี่ยนพระเป็นเงินสดนะครับ ก็ add ไลน์นะครับ 0612829787 นะครับ add ไลน์ 0612829787 ครับ หรือโทรมาเบอร์นี้นะครับ ก็โทรมาเบอร์นี้ครับ อยากมีพระอะไรนะครับ ที่เก็บไว้ทางบ้านนะครับ ที่จะมาขายมาเปลี่ยนเป็นเงินสดประมาณนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ยินดีรับเช่านะครับ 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 แล้วก็จัดหานะครับ จัดหาวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ ทุกรุ่นเลย อยากได้รุ่นไหนสั่งผมได้นะครับ อยากได้พระทองคำรุ่นไหนนะครับ เบอร์ไหนครับ ผมจะตามหาให้นะครับ จะตามหาให้และก็จะดูให้นะครับ จะจัดพระแท้มาให้ FC ทุกท่านนะครับ สบายใจได้นะครับ ซื้อขายกับร้านดวงดีนะครับ สบายใจได้เลยว่าพี่จะได้พระแท้นะครับ ได้พระแท้ไปแบบ 100% เลยครับ พระแท้แบบ 100% เลยครับ เก็บให้ถูกทางครับ เก็บให้ถูกทางครับ เก็บพระแท้ ลูกหลานของพี่ๆไม่ลำบากแน่ครับ เป็นพระเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นของสะสมอีกประเภทหนึ่งนะครับ บางคนก็สะสมที่ดิน บางคนก็สะสมรถ รถก็อาจจะขายถูกลงหน่อยซื้อไป แต่พระเนี่ยซื้อถูกอาจจะขายแพงนะครับ หรือซื้อแพงก็อาจจะขายขาดทุนก็เป็นไปได้หมดนะครับ แล้วแต่คนจะคิดและพิจารณานะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผมเก็บพระครับ มีแต่กำไรนะครับ มีแต่กำไรครับ และถ้าเกิดว่ามีความศรัทธาเข้ามาด้วยก็ยาวๆครับ ยาวๆ หรือวันนี้ผมมี วัตถุมงคลยอดนิยมนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เป็นชุดพระปิดตานะครับนี่ครับพระปิดตามีลงในหนังสือนะครับ ฉบับเล่มสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลาครับ เป็นนี่ครับที่เห็นนี่ครับ เป็นแต่ละรายการนะครับ เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ สิริจันโทนะครับ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปี 2567 นะครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆไป ทีละรายการนะครับ แต่ละรายการเนี่ยราคา ไม่เท่ากันครับ ไม่เท่ากันอยู่ ทำไมถึงไม่เท่ากัน อยู่ที่ค่านิยมด้วย อยู่ที่แต่ละรายการการจัดสร้างน้อย อะไรประมาณนี้นะครับ การจัดสร้างน้อย แล้วก็เนื้อมวลสารเนี่ย แตกต่างกันไปนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ แต่พระทุกองค์ทุกรุ่นนะครับ หรือทุกเนื้อนะครับ ดีหมด บอกเลยดีหมดนะครับ แต่เรานักสะสมเราชอบของแต่ละอย่างเนี่ย บางคนชอบไม่เหมือนกันครับ <coughs> แม้แต่ตัวผมครับบางทีก็ชอบไม่เหมือนใครครับ ชอบ แล้วแต่คนชอบเอาง่ายๆดีกว่า แล้วแต่คนชอบครับ วันนี้ผมมีพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ นี่ครับ ขออนุญาต เริ่มรายการแรกก่อนเลยนะครับนี่ครับ ขออนุญาตเริ่มรายการแรกก่อนเลยนะครับ เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับรายการ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ เป็นรายการที่ 15นะครับเล่นง่ายนะครับพระชุดนี้นะครับ เพราะว่าจะมี ด้านหลังกล่องเนี่ยจะเขียนแบบเนี้ย ทุกกล่องนะครับ แต่ละรายการไม่เท่าไม่เหมือนกันแตกต่างกันไปนะครับ ก็คือทำให้เราเนี่ยจำง่ายประมาณนี้ครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งรายการที่15นะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ผสมเล็บ โลหิต ฟันหลวงปู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถือว่าเป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่หลวงปู่ได้เมตตานะครับ ได้เมตตานำมาเป็นมวลสารประมาณนี้นะครับ รายการที่15นะครับจัดสร้าง 5,507 องค์ครับ 5,507 องค์ครับ ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับ ถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถือว่าสร้างไม่เยอะนะครับ 5,507 องค์ครับนี่ครับรายการที่15นะครับนี่ครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งชื่อดีมากเลย รวยไม่ยั้งนะครับ รวยไม่ยั้ง นี่ครับ พระสวยเดิมเลยพระปิดตารวยไม่ยั้งเนี่ยครับองค์จะล่ำบึกแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ล่ำบึกเม็ดประสบเด้งๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ รวยไม่ยั้งชื่อดีครับ ชื่อดี ครับองค์นี้จะเป็นเลข3884นะครับ จะสร้าง 5,507 องค์ครับนี่ครับ มวลสารจะเป็นแบบนี้เลย สวยนะครับสำหรับผมก็ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับองค์ใหญ่ครับ องค์ใหญ่ พระปิดตา นี่ครับแบบนี้เลย รายการที่15นะครับผมแบ่งบูชาองค์ละ 7,500 บาทครับ องค์ละ 7,500 บาทนะครับรายการที่15นะครับผมมีแบ่งมีมา5องค์นะครับมีมา5องค์มีมา6องค์ครับนี่6องค์ แบ่งบูชาองค์ละ 7,500 บาทนะครับพุทธคุณรอบด้านนะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนี่พุทธคุณรอบด้านนะครับชื่อดีมากครับรวยไม่ยั้งนะครับ ใครได้เช่าบูชาก็ขอให้รวยนะครับขอให้รวยขอให้ปังขอให้มีเงินเยอะๆนะครับ ขอให้มีเงินเยอะๆนะครับขอให้รวยขอให้ปังครับดั่งชื่อรุ่นนะครับรวยไม่ยั้งนะครับ ขออย่างชื่อรุ่นที่หลวงปู่ ได้ตั้งไว้ครับรวยไม่ยั้งครับพระปิดตารวยไม่ยั้งครับนี่ครับ สวยเดิมเลย ร้านดวงดีนี่ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับทางร้านนี่คือประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศและมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับรายการนี้จัดสร้าง 5,507 องค์นะครับ 5,507 องค์ครับมวลสารดีเยี่ยมนะครับมวลสารถือว่าดีเยี่ยมนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมเกศา เล็บ โลหิตและฟันของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ถือว่าท่านได้เมตตานะครับนำมวลสารดีๆมา ผสมที่เนื้อพระนะครับถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ นี่ครับ สำหรับผมนี่ท่านถือว่าเป็นพระอรหันต์อีกหนึ่งท่านนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับหลวงปู่มหาศิลาครับดังกระพือทั้งประเทศนะครับ ใช้คำว่าสะเทือนดีกว่าครับ สะเทือนทั้งประเทศนะครับ ปัจจุบันนี้ใครไม่รู้จักหลวงปู่มหาศิลาผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ดังสะเทือนทั้งประเทศนะครับขอ พวกศิษย์เหล่าศิษย์ทั้งหลายเนี่ยขออะไรก็จะได้อย่างนั้นนะครับ ขออะไรก็จะได้ประมาณนั้นเลยนะครับนี่ครับ
พี่คนละวันอะ
อย่างพี่คนเมื่อวานพี่ตำรวจมาซื้อพระที่บ้านผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังพี่ตำรวจมาซื้อพระที่บ้านผมบอกว่าขอ ยกมือท่วมหัวขอหลวงปู่ศิลาบอกอยากได้รถคันนี้จังเลยเพื่อนจะแบ่งให้ ก็เลขรถทะเบียนรถเขามี4ทั้งหมด4ตัวเลขครับ4ตัวเลขก็ เอา3ตัวเลขท้ายเนี่ย3ตัวเลขท้ายไปซื้อหวยก่อนงวดที่ผ่านมาถูกไปแสนกว่าครับ แล้วก็อีกงวดขออีกงวดหนึ่งก็ถูกอีกงวดต่อมาเอาเลขหน้า กับ2ตัว2เลขหน้ามาซื้อ คือไม่ซื้อเลขหลังอย่างเดียวงวดที่2เนี่ยเลขทั้งหมดมี4ตัวคือกลับไปกลับมาถูก2เที่ยว600,000กว่าบาทบอกโอ้โหศรัทธาบารมีท่านมากครับ ถือว่าท่านให้เลยครับขอท่านให้เลยประมาณนี้นะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับเมื่อวานนี้เขาแชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังก็อยากจะเล่าให้ฟังนะว่าบารมีหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา แม้กระทั่งตัวผมและครอบครัวผมก็ศรัทธาในบารมีของท่านนะครับ ก็ ห้อยพระของท่านที่ท่านปลุกเสกอยู่ครับห้อยที่ตัวนี้แหละครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับรายการที่15นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับปี2567นะครับรายการที่15ผมแบ่งบูชาองค์ละ 7,500 บาทนะครับ เอาองค์ละ 7,500 บาทนะครับนี่ครับ แบ่งบูชาองค์ละ 7,500 บาทนะครับนี่ครับ มีอยู่5องค์นะครับ องค์ละ 7,500 บาทนะครับ องค์แรกนะครับหมายเลข3884นะครับ3884สวยเดิมเลย สวยไม่มีบิ่นไม่มีกระท้อนะครับผมคัดพระสวยมาให้เลยนะครับต้องบอกก่อนว่าผมคัดพระสวยและพระแท้มาแบ่งปัน FC เลยนะครับนี่ครับ ครับ
มาตัดต่อเล่น
3884นะครับองค์แรกครับ3884นะครับเผื่อใครสนใจองค์นี้ก็ทักมาได้นะครับ รายการที่15องค์ละ 7,500 บาทนะครับ องค์ละ 7,500 บาทนะครับ องค์ที่2ก็อันนี้เป็นเลข2370นะครับ องค์เลี่ยมนี่2370นะครับ อยากได้เลขไหนก็ทักมาได้นะครับสวยทั้งหมดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสวยทุกองค์นะครับผมคัดพระสวยมาให้นะครับสวยทุกองค์ครับองค์นี้ก็มีกล่องนะครับองค์นี้ก็มีกล่องนะครับแต่กล่องพอดีอยู่ในตู้เซฟนะครับไม่ได้ออกมา มีกล่องทุกองค์ครับพระมีกล่องเดิมๆทุกองค์เลยสวยและประกันพระแท้ให้ทุกองค์เลยครับนี่ครับ
นี่นะสิ
องค์ที่3รายการที่15องค์นี้เลข5403ครับ5403ครับสวยเดิมเลย สวยเดิมไม่มีกระเทาะเลย สวยเดิมทุกองค์ ครับ รายการที่15 5403นะครับ องค์ที่4 2904นะครับองค์ที่4นะครับพระปิตารวยไม่ยั้งรายการที่15นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินปี2567นะครับ นี่ครับองค์ที่4นะครับสวยเดิมไม่มีกระท้อสวยทุกองค์นะครับต้องบอกก่อนว่า สวยทุกองค์นะครับผมคัดพระสวยมาให้นะครับเนี่ย แบ่งบูชาองค์ละ 7,500 บาทนะครับองค์ละ 7,500 บาทนะครับ องค์ที่5เลขอะไร แล้วนะครับ3986นะครับองค์ที่5 3986นะครับนะครับ อยากได้องค์ไหนนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับเนี่ย สวยเดิมไม่มีกระเทาะไม่มีบินนะครับนี่ครับบอกก่อนว่าสวยเดิมนะครับ สวยเดิมเต็มร้อยพระสวยนอนกล่องประมาณนี้เลยครับสวยเดิมเต็มร้อยพระสวยนอนกล่องนะครับนะครับ องค์ที่6องค์ที่6รายการที่15 3280นะครับ3280นะครับนี่ครับ นี่ครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งรายการที่15นะครับราคา 7,500 บาทนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินปี2567นะครับ เป็นพระปิดตายอดนิยมนะครับเป็นพระปิดตายอดนิยมทำไมถึงบอกว่ายอดนิยมก็คือได้รับความนิยมนะครับมากนะครับได้รับความนิยมมากนะครับในพระรุ่นนี้นะครับและเป็นพระที่จัดสร้างไม่เยอะนะครับและชื่อรุ่นเนี่ยดีเยี่ยมนะครับรวยไม่ยั้งนะครับ รวยไม่ยั้งนะครับ ใครคล้องแล้วบูชาแล้วรุ่นนี้ขอให้รวยดังชื่อรุ่นนะครับสาธุสาธุนะครับขอให้รวยดังชื่อรุ่นนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับรายการที่15นะครับราคา 7,500 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะไปรายการอื่นนะครับ เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งเหมือนกันนะครับแต่เป็นรายการอื่นนะครับเนี่ย พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับรายการที่15องค์ละ 7,500 บาทนะครับนี่ครับองค์ละ 7,500 บาทนะครับ โอเคนะครับไปรายการอื่นต่อเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งเป็นรายการที่14นะครับรายการที่14เนี่ยเป็นสะดือพุงเป็นเม็ดยานะครับนี่ครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งรายการที่14เนื้อผงพุทธคุณนะครับอุดเม็ดยาชนวนจัดสร้าง 2,999 องค์นะครับนี่ครับจัดสร้าง 2,999 องค์นะครับผมมีมาแนะนำมีมา2องค์นะครับมีมา2องค์ สงวนราคาอยู่ที่ องค์ละ 8,500 บาทนะครับ องค์ละ 8,500 บาทนะครับนี่ครับพระปิดตารวยไม่ยั้ง องค์ละ 8,500 บาทครับองค์ที่1หมายเลข1497นะครับสวยเดิมเลยสวยเดิมทั้งหมดเลย สวยเดิมเลยดูนะครับนี่ครับสวยเดิมเลย อุดเม็ดยานะครับนี่ครับนี่อุดเม็ดยา รายการที่14องค์ละ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท1497นะครับ1497รายการที่14นะครับ นี่ครับองค์ที่2รายการที่14นะครับ ก็สวยทั้งคู่เลยต้องบอกก่อนว่าสวยสมบูรณ์ทั้งคู่เลย หมายเลข868นะครับ8หน้า8หลังเลยเลขนี้ รายการที่14ผมสงวนราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับพระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินปี2567นะครับ รายการที่14อุดเม็ดยาชนวนนะครับจัดสร้าง 2,999 องค์นะครับ องค์ละ 8,500 บาทนะครับมีแบ่ง2องค์นะครับรายการนี้นะครับ มีแบ่ง2องค์นะครับ อยากได้องค์ไหนก็ทักมาเลยนะครับรายการที่ 14 นะครับ
เรื่องคนนอนด้านหลังให้หนูหน่อยสององค์เนี้ย
ได้
ตาหนูมองไม่เห็นเลยใช่ไหม
มา แป๊บนะครับ เนาะ
องค์เดียวนะ
รายการต่อไปเป็นรายการที่ แป๊บนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่13นะครับรายการที่13รายการที่13นะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์นะครับ รายการที่13เป็นเนื้อว่านอาถรรพ์นะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์เนี่ยผมมีแบ่งปันอยู่13องค์นะครับมี3องค์นะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์นะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์รายการที่13นะครับเนื้อว่านอาถรรพ์108นะครับจะสร้าง 2,999 องค์นะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์108นะครับรายการที่13นะครับองค์ละ 8,500 บาทนะครับนี่ครับ เนื้อว่านอาถรรพ์108นะครับนี่ ชื่อเหมือนน่ากลัวนะครับ <laughs> ชื่อดีนะครับเป็นสิริมงคลนะครับเนื้อว่านอาถรรพ์นะครับนี่ครับ เนื้อว่านอาถรรพ์ เนื้อว่านอาถรรพ์รายการที่13นะครับเนื้อว่านอาถรรพ์108จะสร้าง 2,999 องค์นะครับนี่ครับ องค์แรกก็เป็นนี้เลยองค์แรกนี้เลย องค์แรกเลข2660นะครับนี่สวยเลย2660นะครับ สวยสมบูรณ์ทุกองค์เลยต้องบอกก่อนว่าสวยสมบูรณ์ทุกองค์นะครับนี่ครับแต่ผมจะบอกเลข ให้ FC ทุกท่านได้ฟังนะครับเผื่อสนใจเลขไหนนะครับนี่ครับ องค์แรกนะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์รายการที่13องค์ละ 8,500 บาทนะครับ องค์ละ 8,500 บาทนะครับนี่ครับ สวยสมบูรณ์ทุกองค์เลย องค์ที่2นะครับ2901นะครับ องค์ที่2นะครับเนื้อว่านอาถรรพ์นะครับ รายการที่13นะครับนี่ครับ องค์ละ 8,500 บาทนะครับ องค์ที่3นะครับ2869นะครับ2869นะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์รายการที่13นะครับองค์ละ 8,500 บาทนะครับองค์ละ 8,500 บาทนะครับมีแบ่งอยู่3องค์นะครับ เนื้อว่านอาถรรพ์รายการที่13นะครับ 8,500 บาทนะครับ ครับมีแบ่ง3องค์นะครับสนใจรายการนี้ก็ทักมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่ารายการนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0612829787 นะครับ ID Line ก็ 0612829787 นะครับ ID Line ก็เช่นเดียวกันนะครับ รายการต่อไปเลย เป็นรายการที่12นะครับรายการที่12นะครับมีมา2องค์นะครับรายการที่12เนี่ย จะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนื้อบ้านสบู่เลือด100 ปีนะครับ สะดือผงยาจัดสร้าง 1,999 องค์นะครับ รายการที่12เนี่ยแบ่งบูชาองค์ละ 9,000 บาทนะครับ นี่ครับ พระสวยสมบูรณ์ทั้งคู่เลยต้องบอกก่อนว่าพระสวยสมบูรณ์ทั้งคู่เลยทุกองค์ทุกรายการประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นี่ครับ รายการที่12องค์ละ 9,000 บาทนะครับองค์ละ 9,000 บาทนะครับ องค์แรกนะครับเลข788นะครับนี่788สวยสมบูรณ์เป็นยังไงสวยยังไง สวยแบบนี้ตามนี้เลยครับตามนี้เลยสวยสมบูรณ์นะครับตามนี้เลย นี่ครับ สวยสมบูรณ์ตามนี้เลย รายการที่12องค์ละ 9,000 บาทนะครับองค์ละ 9,000 บาทนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือด100 ปีสะดือผงยานะครับ นี่ครับสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยไม่มีบินไม่มีกระเทาะเลย องค์ที่2หมายเลข1281นะครับโค้ดชัดๆแบบนี้เลย องค์ละ 9,000 บาทนะครับองค์ละ 9,000 บาทนะครับ นี่ครับสวยสมบูรณ์แบบนี้เลย องค์ละ 9,000 บาทครับ รายการที่12นะครับ มีแบ่งให้2องค์นะครับรายการที่12มีแบ่ง2องค์นะครับ นี่ครับมีแบ่ง2องค์นะครับรายการที่12นะครับ รายการสุดท้าย เป็นรายการที่17นะครับ เนื้อดินท่าสะแบงนะครับแจกศูนย์จองนะครับเนื้อดินท่าสะแบงแจกศูนย์จองนะครับสร้างน้อยนะครับ 1,469 องค์นะครับ 1,469 องค์นะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่17ดินท่าสะแบงครับดินท่าสะแบงนะครับแบ่งบูชาองค์ละ 12,000 บาทนะครับดินท่าสะแบงนะครับแบ่งบูชาองค์ละ 12,000 บาทครับดินแพงท่าสะแบงนะครับ ประมาณนี้ครับอุดผงยาด้านต้นด้วยนะครับนี่ครับ ดินท่าสะแบงอุดผงยานะครับหมายเลข1310นะครับหมายเลข1310นะครับสวยเดิมเลย ดินแพงท่าสะแบงนะครับ นี่ครับ แจกศูนย์จองนะครับนี่ครับ แบ่งบูชาองค์ละ 12,000 บาทนะครับ นี่ครับ องค์แรกหมายเลข212นะครับ รายการที่17พระปิดตารวยไม่ยั้งนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรายการที่17นะครับอุดผงยาเนื้อดินท่าสะแบงนะครับ หมายเลข212นะครับแบ่งบูชาองค์ละ 12,000 บาทนะครับ นี่ครับ 12,000 บาทนะครับจัดสร้าง 1,469 องค์นะครับแจกศูนย์จองนะครับ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทเนี่ย ดินแพงท่าสะแบงนะครับนี่ครับ 12,000 บาทนะครับ องค์ที่2ก็หมายเลข1310นะครับ1310นะครับนี่ครับ อุดผงยานะครับ ดินท่าสะแบงนะครับพระปิตารวยไม่ยั้งหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินปี2567นะครับปิดตายอดนิยมนะครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับต้องบอกก่อนว่าพระปิดตารุ่นนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ ได้รับความนิยมมากนะครับและการจัดสร้างนะครับชัดเจนนะครับ การจัดสร้างชัดเจนนะครับรายการที่17นะครับแบ่งบูชาองค์ละ 12,000 บาทนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ พระปิดตารวยไม่ยั้ง 12,000 บาทนะครับรายการที่17นะครับ จัดสร้างน้อยนะครับ จัดสร้าง 1,469 องค์นะครับแจกศูนย์จองนะครับอันนี้เฉพาะแจกศูนย์จองเท่านั้นนะครับรายการที่17นะครับนี่ครับ เป็นพระปิดตายอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นที่มาแนะนำในวันนี้นะครับ และการจัดสร้างชัดเจนนะครับและก็อยู่ใน หนังสือนะครับหนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับเล่มฉบับสมบูรณ์สุดนะครับก็คือการจัดสร้างชัดเจนนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับ ดวงดีขออนุญาตแนะนำนะครับดวงดีขออนุญาตแนะนำนะครับใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ2ช่องทางนะครับ0612829787นะครับเป็นเบอร์โทรนะครับแล้วก็ ID Line ก็เช่นเดียวกันนะครับ0612829787นะครับ ID Line ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ก็ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครสนใจก็อย่าลืมทักเข้ามาได้นะครับทักหรือโทรเข้ามาได้หรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับร้านดวงดีพระเครื่องยินดีให้บริการนะครับและก็ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ EP นี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ